ก็สวัสดีคนดูที่น่ารักของช่องคุณน้านะครับ วันนี้ก็มาพบกับ คุณน้าคนเดิมเพิ่มเติมก็คือวันนี้อยู่ในรหัสหลักนะ ก็คิดซะว่าเป็นคลิปพิเศษละกันก่อนจะปีใหม่อะไรเงี้ย ก็วันนี้ก็อัพ เอ่อ เพิ่งอัปเดต Blox Fruits เลยครับผม อ่า map เขาเพิ่งอัปเดตแล้วก็ เหมือนเขาเอาเกาะเดิมเข้ามาครับผม ไม่ใช่เกาะเดิมหรอก มันเป็น quest คริสต์มาสเหมือนทุกปีเลย จะมี ของเกี่ยวกับคริสต์มาสมา มาทั้งหมดเลย คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วพอเหตุนั้นคุณน้าก็เลยต้องเข้ามา เพราะว่า เออ มันเหมือนของปีที่แล้วเลยค่ะ เอ่อ ของคริสต์มาสคือส่วนใหญ่ของคุณน้าก็คือไม่มีเลยสักอย่างครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมวกซานต้า เรือ หรือไม่ก็ผ้าคลุมอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีค่ะ คุณน้าถึงมาทันแต่ตอนนั้น เอ่อ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนั้นที่ช่วงแรกๆเล่นเป็นช่วงปีใหม่พอดีค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นก็คือรีบฟาร์มเลเวลให้ตันค่ะ ก็เลยเป็นช่วงที่แบบคุณน้าที่แบบ เออ ติด Roblox มากๆ ติดแบบอยากได้ อยากได้ของทุกอย่างใน Roblox เลย ก็เลย เออ พยายามแล้วก็เล่นทุกวันจนเลเวลตันเลย แล้วก็พวกดาบพวกหมัดอะไรงี้ คุณน้าก็คือไม่รู้ไม่ได้ไปหาข้อมูลมาเลย ก็เลยพอเลเวลตันแล้วก็ เหมือนมันไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่า แต่ละอย่างมันทำยากมากเลย คุณน้าก็เลย จ้างทำซะส่วนใหญ่อะ ของที่คุณน้าทำเองก็จะมีแค่ อ่า สามดาบที่เอามารวมกันแค่นั้น แล้วก็ไปหาสองดาบ เออ สองดาบให้ครบแล้วก็ทำสามดาบ มีแค่อย่างเดียวที่คุณน้า เออ ว่า เออ ตัวเองทำเอง เพราะที่เหลือก็คือจ้างทำหมดเลย จ้างน้องทำอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่รู้เลย เพราะว่าเป็นช่วงแบบ แรกๆ เออ มาเล่นแล้วคือติดมาก ติดงอมแงมเลย ก็ตั้งแต่อัปเดตที่แล้วนี่ก็ไม่ค่อยสนใจ มันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่อ่ะ แต่พออัปเดตคริสต์มาสก็ไหนๆก็คริสต์มาสแล้ว อีกอย่าง อ่า คุณน้ายังไม่มีอะไรสักอย่างเลยก็เลยเออ คือที่เข้ามาก็เพราะว่าเออจะเข้ามาเปิดกล่องค่ะ เพราะว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมง มันจะมีกล่อง drop มา เออ อันนี้แนะนำให้สำหรับคนที่เล่นอยู่ก็แนะนำ ก่อนจะ ครบหนึ่งชั่วโมงก็ให้เข้ามาเลย เพราะว่ามันรีทุกๆหนึ่งชั่วโมง แล้วมันจะ drop เป็นกล่องของขวัญค่ะ แล้วก็ จะมี item อย่างเช่นแบบผ้าคลุมอะไรงี้ก็จะมีผลปีศาจ แล้วก็มีผลปีศาจใหม่มาด้วย ก็นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่คุณน้าเข้ามาในคลิปนี้ ตอนแรกก็ว่าจะเออเข้าไปเล่นรหัสเออที่คุณน้าเล่นให้ทุกคนดูนั่นแหละแต่ วันนี้คุณน้า อ่ามัน คือจะบอกว่าไงมันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณน้าเล่าให้ฟังได้ไหมก็แบบ มัน มันคิดถึงคนเก่ามันรู้สึกว่าอยู่ดีๆมันก็ คุณน้าแอบไปส่องเขาแล้วก็ เลยคิดว่าเออเขาไม่ได้เขาไม่มีเยื่อใยอยู่แล้วนะเดี๋ยวเออที่เขาไปดูเขาก็มีความสุขเขาก็ กลับไปใช้ชีวิตของเขาได้ มีความสุขแล้วมันเขาแบบเออ เขาเป็นคนที่ตั้งใจที่จะเดินออกมาเอง แต่ว่าคุณน้ายังจมปักอยู่มันก็เลยต่างกันจากที่ว่าเขาทำใจ ได้แล้วแล้วเขาเดินออกจากชีวิตเราไป งั้นรู้สึกว่าเออมันต่างนะคนที่ทำใจก่อนแล้วเขาไป กับคนที่เรา ไม่รู้อะไรเลยเรายังรู้สึกอยู่เรายังรักเขาอยู่แต่ เขาก็ ไปแล้ว แต่เขาไม่เป็นไรเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ คิดงั้นก็เลยแต่มันก็มีแบบ คิดถึงบ้างมันมันไม่เชิงแบบคิดถึงบ้างหรอกมันคิดถึงตลอดเลย แล้วก็ฝันถึงเขาทุกคืน แต่ ก็อยากจะลืมๆนะเพราะว่ามัน แต่มันก็ลืมไม่ได้ แต่คุณน้าเป็นคนที่ลืมอะไรได้ง่ายนะแต่กับ เรื่องนี้กับคนนี้แต่กลับไม่ยอมลืมสักที อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ใครมีวิธีแบบทำให้ลืมหรือแบบทำให้มันเพ้อถึงเขาได้น้อยลงอันนี้ก็แนะนำด้วยเพราะว่า มัน ถามว่าตอนนี้มันก็โอเคนะแต่ว่า มันทุกอย่างที่เราเคยคุยกันมาใช่ไหมมันแบบอารมณ์แบบ เออว่าเราจะอยู่ข้ามปีไปด้วยกันนะ แล้วคือตอนนี้มันก็จะจะสิ้นปีแล้ว แต่มันก็ไม่มีเขาแล้วเหมือนแบบ เหมือนทุกวันที่มีเขาอยู่ตลอดสิบเดือนกว่าๆมันก็เลยรู้สึกว่า มันยังทำใจได้ยากยังทำใจไม่ได้อะคนน้ำมัน แต่ก็ว่าจะพยายามก็จะพยายามเออทำให้ตัวเองยุ่งๆเข้าไว้จะได้แบบเพราะว่าเวลาว่างๆทีไรหรือว่า เวลาว่างอ่ะคุณน้าจะชอบคิดถึงเขามันจะแบบนี่ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำตลอดเนี่ยคุณน้าก็ วันๆก็เล่นเกม บางทีก็ ถึงช่วงแบบ บ่ายๆถึงจะได้มาตัดคลิปอะไรเงี้ย พอช่วงแบบเวลาว่างๆมันก็นั่งคิดนั่นคิดนี่ พอไปเจอนู่นนี่มันก็จะทำให้ เรานึกถึงเขาขึ้นมา ก็จะไม่ไปส่องอีกแล้วล่ะ เพราะว่า เขากลับไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว เราก็ต้อง ควร มาอยู่โลกของตัวเอง แล้วก็มาใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่า คุณน้าอาจจะเป็นคนที่แบบ เออ แต่นี่มันเป็นครั้งแรกของคุณน้าก็ จะพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดเลย เพราะว่าคุณน้าไม่เคยรักใคร แล้ว แบบไม่เคยรักใครขนาดนี้ แล้วก็ไม่เคยให้ใครรู้เรื่องของตัวเองขนาดนี้ ไม่เคยคิดที่จะเชื่อใจใคร แล้วจนมาถึงแบบ เออ เขา มันก็เลยทำให้คุณน้า ออกมายาก มันแบบ มันคงไม่รู้ว่าจะเริ่มใหม่ได้ไหม แต่ มันตอนนี้ขอแค่ให้คุณน้าออกมาจุดที่ ตัวเองตกลงไปเนี่ย ให้มันได้ก่อน เพราะว่าทุกวันนี้มันยังขึ้นมาไม่ได้เลย ยังรู้สึกว่าตัวเองยังออกมา ยังเดินไปไหนไม่ได้ เหมือนคุณน้า จะว่าคุณน้าทำตัวเองก็ได้ แต่มันก็ คนที่เคยผ่านมาก็ แนะนำได้ว่าเออควรออกยังไง แล้วมัน มีวิธีไหนที่ทำแบบเออนั้น ก็ขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนสำหรับคนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ เพราะว่า คลิปนี้มันเหมือนเป็นคลิประบายของคุณน้ามากกว่า เพราะว่า คุณน้าเป็นคนไม่มีเพื่อนครับผม ก็เวลาระบายอะไรก็มีแต่พิมพ์โพสต์หรือไม่ก็ ทำแบบนี้เท่านั้นแหละ เพราะ เป็นคนที่ไม่เพื่อนจริงๆ เพราะว่าเป็นคนที่ ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าเพื่อนนั่นแหละ เพราะว่า สมัยเรียนก็แค่เคยมีค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ แยกย้ายกันเติบโตก็เหมือนรู้สึกว่า ก็ไม่มีเพื่อนน่ะ เป็นคนที่แบบไม่สุงสิงกับใคร เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้ว ก็ขอโทษอีกครั้งสำหรับคนที่แบบเข้ามาดูแล้วก็คือ มัน มันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบแหละ ก็ขอให้ เลื่อนผ่านไปเลยนะ ปัดทิ้งแล้วไปดูช่องอื่นเลย เพราะว่า คลิปนี้มันก็เป็นคลิประบายของคุณน้าเองนั่นแหละ เพราะ มันเป็นคลิประบายมากกว่า แล้วก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะในหัวมันอยากพูดอยากระบายออกมา คุณน้าก็เลยอยากจะมาพูดใส่ในคลิปนี้ มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอก เพราะว่า ก็อยากให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย เพราะคุณน้าก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรเลย เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกๆที่คุณน้าเพิ่งมาเริ่มทำ YouTube อะไรอย่างนี้ ก็อยาก จะทำไปเรื่อยๆ ถ้าคนดูไม่ชอบหรือชอบอะไรก็ติชมได้ เพราะคุณน้าจะได้แบบปรับปรุงให้ได้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบเริ่มต้นของคุณน้า เป็นช่วงที่เริ่มเลย เริ่มจาก จะว่าเริ่มจากศูนย์ก็ไม่ได้ เพราะว่ามีคนติดตามเป็น เอ่อ เมื่อก่อนน่ะ เออ เป็นช่วงที่แรกๆที่คุณน้าทำแต่ก็เลิกไปแล้ว แต่มาทำตอนนี้ทุกคนก็คงจำไม่ได้แล้วล่ะ ก็เมื่อวานนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ ก็เป็นวันคริสต์มาส แต่ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้พูด อะไรให้เลย อันนี้ก็ขอโทษนะ ก็ Happy <laughs> New Year นะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็สุขสันต์วันคริสต์มาส ขอให้ทุกคน เจอแต่เรื่องดีๆ ขอให้เจอคนที่ดี ขอให้ ได้ในสิ่งที่หวัง แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะ อยากได้อะไร อยากทำอะไรก็ขอให้ได้ เอาเป็นว่าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ ไม่เป็นไข้ <laughs> แค่นั้นก็น่าจะ ดีมากแล้ว แค่ไม่สบาย แค่ มีความ เอ่อ <laughs> มีร่างกายที่แข็งแรง แค่นี้ก็น่าจะเป็นการอวยพรที่แบบ <laughs> เราไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็แหละ ก็ขอให้ทุกคนได้อย่างที่หวังนะ ก็เหลือแค่นาทีกว่าๆค่ะ ก็กล่องก็จะตก ตอนนี้ก็คือมีคนมารอกัน อ่า สี่ห้าคนครับผม คนในเซิร์ฟ แต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นคนต่างชาติละมั้ง น่าจะคนต่างชาติค่ะ ก็มารอกัน ทุกๆหนึ่งชั่วโมงก็คือจะมี กล่อง drop ขึ้นมา เหมือนทุกปีเลยครับผม ก็เหมือนที่ปีที่แล้วล่ะ ไม่รู้ว่าก่อนๆหน้านี้มันเป็นยังไง แต่ช่วงที่ คุณน้าเล่นก็คือ เมื่อปีที่แล้ว อันนี้ก็ เล่นมาเจอ Roblox ก็ปีหนึ่งแล้วนะ ก็เล่นมาปีหนึ่ง หนึ่งปีแหละ เออใช่ ครบหนึ่งปีพอดี หลังจากนี้คุณน้าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ตัดไปตอนที่ มันจะใกล้ถึงเลยแล้วกันนะ มาไปตอนนั้นเลย ก็มาดูกันเลยว่าคุณน้าจะได้อะไร เพราะว่า มันเป็นกล่องครั้งแรกเลยที่คุณน้ามาเอา เพราะว่า ตอนที่นา เอ่อ ตอนที่คุณน้าเล่นแรกๆอ่ะ เอ่อคุณน้าเคยไปตรงโลกหนึ่งแต่คุณน้าเปิดไม่ทันอ่ะเหมือนอารมณ์แบบกล่องเพื่อนเอาไปหมดแล้วแต่เราไม่ได้กล่องอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเช่นที่แบบคุณน้าเก็บไม่ทันเพื่อนน่ะแล้วกล่องมันหายน่ะ แต่ก็โชคดีหน่อยที่มันมีหลายกล่องค่ะ ก็ถือว่า น่าจะได้ครบคนแหละ ผลที่เราได้ก็คือเป็นผลมืดครับผม ถ้าเป็นผลที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยอยากได้แต่ถ้าเป็น ไอ ดี ที่เราเพิ่งสร้างมาก็น่าจะดีอยู่เพราะว่ามันเป็นสายโลเกียครับผม อันนี้ก็ เออสำหรับคนที่แบบเออคิดว่าถ้าถ้าเป็นกล่องทองอ่ะมันต้องดีกว่า แต่นี่ค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่คุณน้าเข้ามานะเพราะว่า รอประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ผลที่ได้ก็เป็นผลมืดเหมือนเดิมครับผมก็ มันอาจจะไม่เกี่ยวนะกล่องกล่องสีไหนอ่ะมัน เอ่อสีอาจจะไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ดวงเราค่ะ